ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแพทย์หญิงตวงพร ตุรงค์สมบูรณ์ กุมารแพทย์โรคติดเชื้อ โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเชื้อไวรัสที่พบได้บ่อยในเด็กนะคะ อันดับที่1เนี่ยก็จะมาพูดถึงเชื้อไวรัสโรตาค่ะ เชื้อไวรัสโรตาเนี่ยก็จะสามารถพบได้ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง 5 ปีค่ะ โดยพบมากในช่วงขวบปีแรกเนี่ยถึง 60% ค่ะ เชื้อไวรัสโรตาเนี่ยพบได้ตลอดทั้งปี แต่ว่าก็จะพบได้บ่อยในช่วงฤดูหนาวนะคะ เนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสที่ติดได้ทางเดินอาหารนะคะ ก็จะมีอาการ เช่น อาเจียน ท้องเสีย ถ่ายเยอะนะคะ ทำให้สูญเสียน้ำได้ แล้วก็ไข้สูงได้ค่ะ เชื้อไวรัสตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือเชื้อไวรัส RSV ค่ะ เชื้อไวรัส RSV เนี่ยก็จะพบได้บ่อยในช่วง 0-5 ปีแรกเช่นกันค่ะ โดยเชื้อไวรัส RSV เนี่ยจะพบได้ในช่วงขวบปีแรกเนี่ยถึง 67% ค่ะ พบได้นะคะบ่อยในช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวค่ะ โดยเนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสที่ติดทางเดินหายใจนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการไอ จาม น้ำมูก หายใจหอบเหนื่อย แล้วก็ไข้ได้ค่ะ การติดเชื้อไวรัสนะคะ นอกจากจะทำให้เกิดผลเสียดังที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อระบบภูมิต้านทานได้ค่ะ โดยปกติเนี่ยจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยก็จะอยู่กันอย่างสมดุลนะคะ หรือที่เรียกว่าซิมไบโอซิสค่ะ เมื่อเกิดการติดเชื้อนะคะ อาจจะทำให้เกิดการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ หรือที่เรียกว่าภาวะดิสไบโอซิสค่ะ ทำให้เกิดผลเสียต่อระบบภูมิต้านทานได้ค่ะ เมื่อเกิดภาวะเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ ก็จะทำให้ภูมิต้านทานเนี่ยทำหน้าที่ได้ลดลงนะคะ เมื่อภูมิต้านทานทำหน้าที่ได้ลดลงเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เมื่อมีการเจ็บป่วยติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะทำให้มีการใช้ยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อมีการใช้ยาเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะเสียสมดุลของลำไส้ที่เพิ่มมากขึ้นตามมาเช่นกันค่ะ ดังนั้นการเสริมสร้างสมดุลในลำไส้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยนมแม่เนี่ยถือเป็นโภชนาการที่ดีที่สุดของลูก มีทั้งซินไบโอติกนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์สุขภาพ แล้วก็พรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์สุขภาพค่ะ เมื่อลำไส้เนี่ยมีสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดี ก็จะทำให้มีภูมิต้านทานที่ดี มีการเจ็บป่วยติดเชื้อที่ลดลง แล้วก็มีการใช้ยาปฏิชีวนะที่ลดลง ทำให้มีสมดุลลำไส้ที่ดีค่ะ